ใบขับขี่ยื่นเต็นท์ขวามือเลยนะ
นิดนึงลูก มายืนตรงนี้เนาะ แนะนำ น้องๆลูก แนะนำด้านนี้
นะครับ ไหมฮะ ได้ยัง
แนบใกล้ๆนิดนึงนะครับแนบใกล้ๆ หนังสือสีเขียว
โอ
เคนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าด้านข้างนี้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเค
มาต่อปุ๊บเนี่ยนะครับ ครับ ต่อได้เลยไม่ต้องอบรม1 ชั่วโมง ครับแต่ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยเรามาอบรมสำนักงานก็คืออย่างเช่น นะครับอันนี้ยังไม่ได้อบรมมา การเราก็จะอบรมให้แล้วก็ต่อไปขี่ได้เลยใช้เวลาไม่นาน แต่เรายังไม่ได้อบรมใช่ไหมงั้นก็อบรมให้จบ ไม่นานนะรอเลย แต่ไหน แตงโม มีกรอบในตู้เย็นครับ
ปี ต้องเดินต้อง เนื่องจากว่าคน เปิดถึงถ้าต่อนี่7 รอบเลยต่อวันแล้วก็ทำใหม่มาก็เปิด เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงพ้นบ่เจ้า ค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะก็จะมีประชาชนนะคะที่เดินทางกลับบ้านนะคะมาทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างจะ มากกว่าปกตินะคะแต่ว่าทางเราก็มีมาตรการนะคะป้องกันโควิด -19 อย่างเต็มที่นะคะเพราะตอนนี้ เชื้อโอไมครอนนะคะซึ่งจะติดง่ายทางเราก็เต็มที่นะคะทุกมาตรการนะคะ จะเห็นได้ว่าบนชั้น2เนี่ยนะคะก็จะมีประชาชนไม่เยอะเท่าตอนที่เรากั้นตั้งแต่ช่วงคัดกรองข้างล่างนะคะ สาเหตุที่ประชาชนนิยมมาทำที่เชียงใหม่ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เราเปิดวันหนึ่ง7รอบเลยนะคะ รอบหนึ่งก็ 70 ถึง 100 คนนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณ500กว่าคนนะคะ ก็พยายามที่จะให้บริการประชาชนแล้วก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ โดยการที่ให้ทุกคนเนี่ยนะคะจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ แล้วก็เรามีบริการนะคะ เจลแอลกอฮอล์ที่ล้างมือนะคะ ทุกอย่างเต็มที่ค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เลข165ที่ช่อง22ค่ะ น้ำ เชิญหมายเลข1 6 10 10